ดีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวชิวหน้าทรง Triumph Scrambler นะครับ วันนี้เป็นสินค้าจากร้าน Marcos Shop นะครับ จะเป็นชิวหน้าสีดำนะครับสี Smoky นะครับ เป็น สามารถสั่งซื้อตามชื่อร้านตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นขาจับนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าตอนติดตั้งแล้วมัน จะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมจะมาลองเทียบกับรถ Gentleman นะครับ ว่ามัน จะพอดีหรือว่า เป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นงานพลาสติก ABS นะครับ งานอย่างดีเลยนะครับ มีประกันด้วยนะครับ ถ้าสินค้ามีปัญหาก็ สามารถทักมาเคลมได้เลยนะครับ ครับสินค้าพร้อมส่งนะครับผม นี่ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็ สวัสดีนะครับ